การเกษตรปัจจุบันเน้นเรื่องการเกษตรที่ปลอดภัยและพยายามลดสารเคมีต่างๆ รวมทั้งปุ๋ยเคมีมีราคาแพง เกษตรกรจึงหาแนวทางในการลดค่าใช้จ่ายของปุ๋ยเคมีลง โดยการใช้จุลินทรีย์ช่วยเพิ่มแร่ธาตุอาหารให้กับพืชในรูปแบบปุ๋ยชีวภาพ ซึ่งเป็นที่นิยมและสนใจกันมาก กรมพัฒนาที่ดินโดยกองเทคโนโลยีชีวภาพทางดิน จึงได้ดำเนินงานวิจัย คัดเลือกเชื้อราอาบัสคูราไมคอไรซาที่มีประสิทธิภาพในการเพิ่มแร่ธาตุอาหารและเพิ่มผลผลิตสำหรับข้าวโพด พัฒนาเป็นนวัตกรรมผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์ พด สิบสาม ไมโครไรซาสำหรับข้าวโพด เป็นผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์ชนิดใหม่ ที่จะสามารถช่วยลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มผลผลิตการปลูกข้าวโพดให้กับเกษตรกร
ครับกรมพัฒนาที่ดินก็ได้มอบหมายให้กองเทคโนโลยีชีวภาพทางดินนะครับ ศึกษาวิจัยและพัฒนาเกี่ยวกับการนำจุลินทรีย์มาใช้ประโยชน์เพื่อการเกษตรนะครับ เพื่อช่วยพี่น้องในการลด การใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ แล้วก็เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราทำการศึกษาจุลินทรีย์อยู่ใน สาม กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็คือจุลินทรีย์สำหรับการปรับปรุงบำรุงดินนะครับ แล้วก็การเพิ่มฮอร์โมนให้ให้กับพืช แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้เป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับ ในกลุ่มที่สองก็คือจุลินทรีย์ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสารควบคุมโรคและแมลงนะครับ เป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายในการใช้สารเคมีที่เป็นพิษนะครับ และสุดท้ายก็คือกลุ่มจุลินทรีย์ที่ใช้สำหรับ สิ่งแวดล้อมนะครับ รักษาระบบนิเวศนะครับ พดสิบสาม นะครับ จุลินทรีย์ตัวนี้เนี่ยอยู่ในกลุ่มของ เชื้อราไมคอไรซากับแบคทีเรียนะครับ อาศัยอยู่ร่วมกันในลักษณะของการพึ่งพากัน ไมคอไรซาเนี่ยก็เป็นลักษณะของการเจริญเติบโตของเชื้อราแล้วก็แบคทีเรียอยู่ร่วมกันนะครับ ในลักษณะของการพึ่งพาอาศัยกัน ลักษณะที่เขาสร้างประโยชน์ให้กับข้าวโพดก็คือเมื่อเขาเจริญเติบโตในระบบรากแล้วเนี่ยก็จะสร้างเส้นใยขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยในการเพิ่มพื้นที่ให้กับรากในการดูด น้ำและอาหารเข้าไปมากขึ้นนะครับ แล้วก็ยังช่วยในการละลายฟอสฟอรัสนะครับ แล้วก็จะมีแบคทีเรียอีกสองชนิดก็คือบาซิลลัส ตัวนี้จะช่วยในการสร้างฮอร์โมน ช่วยให้ข้าวโพดมีการเจริญเติบโตดีขึ้นนะครับ ในสภาพนี้เป็นการขยายเชื้อ ขยายเชื้อในช่วงระยะเวลา หกสิบ วันนะครับ เราก็ให้เชื้อราเจริญเติบโต หลังจากนี้เราจะมีการเอาไปใช้ประโยชน์
จะเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์ พด สิบสาม ไมคอไรซาสำหรับข้าวโพด มีประสิทธิภาพในการช่วยเพิ่มการดูดใช้ธาตุอาหารพืช โดยเฉพาะฟอสฟอรัส ลดการใช้ปุ๋ยเคมี ส่งเสริมการเจริญเติบโตและเพิ่มผลผลิตข้าวโพด ประกอบด้วยเชื้อราอะบัสคูราไมคอไรซาสองสายพันธุ์ และแบคทีเรียสองสายพันธุ์ ซึ่งหากเกษตรกร หมอดินอาสา ที่จะนำไปใช้จะต้องมีวัสดุและอุปกรณ์ในการนำไปใช้ ตามขั้นตอนการแนะนำของกรมพัฒนาที่ดินโดยกองเทคโนโลยีชีวภาพทางดิน
วิธีการก็คือเราจะมีพดสิบสาม หนึ่งซองนะครับ น้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อย กรัมสำหรับการเอาไปขยายเบื้องต้นคือขยายในลักษณะที่เป็นกระถางนะครับ กับใช้ทรายกับปุ๋ยหมักผสมกัน แล้วก็หยอดเมล็ดข้าวโพดใช้ประมาณ ห้า หลุมนะครับ ใช้ ห้า ห้า หนึ่งซองเนี่ยก็จะใช้ จุดหนึ่งประมาณ ยี่สิบ กรัมนะครับ หยอดลงไปก่อนแล้วก็เอาเมล็ดข้าวโพดใส่แล้วก็ดูแลรดน้ำ ไม่ต้องให้ปุ๋ยอะไรเลยนะครับ เป็นเวลาเวลา หกสิบ วัน หลังจากนั้นเนี่ยก็ นำนำส่วนที่เป็นดินที่มีรากข้าวโพดอันนี้เนี่ยมาทำการร่อนนะครับ ให้ได้อนุภาคละเอียด ซึ่งในในดินทรายที่ปลูกเนี่ยจะมี สปอร์ของไมคอไรซาอยู่ที่อัตราประมาณ หนึ่ง กรัมต่อ ยี่สิบห้า สปอร์นะครับ ซึ่งจะใช้เป็นตัวต้นทุนในการนำไปผสม ทำเป็นพดสิบสาม ก็จะ ช่วยช่วยในการให้ประโยชน์กับพืชได้ได้ครบถ้วนนะครับ ข้าวโพดนี่เมื่อมีการใช้ไมคอไรซาลงไปก็จะทำให้การเจริญเติบโตดีลดปุ๋ยเคมีลงได้ครับ คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้เนี่ยเราทำเป็นโครงการนำร่องนะครับ ก็จะเลือกพื้นที่แปลงสาธิตนะครับ อยู่ทั้งหมดประมาณ แปด จังหวัดนะครับ ไล่มาที่จังหวัดที่มีการปลูกข้าวโพดเยอะได้แก่จังหวัดเชียงรายนะครับ เชียงราย จังหวัดเลยครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดตากนะครับ แล้วก็จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดลพบุรี แล้วก็อุบลราชธานี เป็นจังหวัดนำร่องนะครับ แต่ว่าปีนี้เราเจอส-, ส-, สภาวะโควิดนะครับ ก็อาจจะเลื่อนระยะเวลาไปนิดนึง สำหรับเกษตรกรนะครับ ที่มีความประสงค์ที่ต้องการใช้พดสิบสามนะครับ ก็แจ้งความประสงค์มาได้ที่สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัด ที่ใกล้เคียงกับบ้านท่านนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็สามารถที่จะติดต่อมาทางกองเทคโนโลยีชีวภาพทางดินนะครับ ซึ่งเรามีนักวิชาการที่ทำงานเรื่องนี้โดยตรงนะครับ โดยผ่านทางเบอร์โทรศัพท์ที่จะแจ้งให้ท่านทราบครับ